ข่าวด่วนนะทุกคน หน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวยหน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจจับเงินพันล้านนะครับล่าสุดครับทุกคนเครื่องดื่มชูกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เข้าสนับสนุนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการนะครับตลอดระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทุกคนเรียกได้ว่าล่าสุดทางด้านบอสโจยมนินเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดนะครับบอกว่าผมนะครับโจยมนินขอขอบพระคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้สนับสนุนหลักนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการครับขอขอบพระคุณบริษัทนะครับโอสถสภาที่เมตตาพวกเรานะครับไม่ขอลืมพระคุณนะครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมเสด็จบนเวทีลำเพลินนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าสนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเครื่องดื่มชูกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้ครับทุกคนเราเนี่ยก็จะได้เห็นภาพนะครับบอสโจยมนินครับทุกคนก็ได้มีการเข้าไปนะครับพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับทุกคนที่เป็นผู้บริหารระระดับสูงนะครับของทางด้าน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับทุกคนหรือว่าทางโอสถสภาเนี่ยและวันนี้ครับทุกคนก็โอ้โหถือว่าสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็บอสโจยมนินเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอย่างที่บอกว่าเราจะได้เห็นนะคลิปวิดีโอต่างๆที่ออกมาผ่านสื่อโซเชียลนะครับบอสโจยมนินแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ได้มีการถ่ายคอนเทนต์นะกับผลิตภัณฑ์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับทุกคนเป็นเครื่องดื่มครับแล้วก็ตอนนั้นน่ะคือโอ้โหคนดูแบบ ตอนนั้นน่าจะน่าจะไปสามล้านแล้วนะตอนนี้ครับทุกคนที่พ่อลูกคู่บุญเขาได้มีการถ่ายทำกันเอาไว้ครับทุกคนนั่นก็คือคอนเทนต์ที่บอสโจเนี่ยกำลังจะดื่มเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับและน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเดินปาดไปปุ๊บครับทุกคนโอ้โหทุกคนไม่สนับสนุนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับลูกสาวกับคุณพ่อพ่อลูกคู่บุญเนี่ยกระแสแรงขนาดนี้สำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบอสโจยมนินครับทุกคนนี่ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแล้วก็คนในวงนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองสาวน้อยลำเพลินโชว์เองครับทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เข้าไปแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับวันนี้โอ้โหปังมากๆครับและฤดูกาลนี้เนาะเราก็จะเห็นได้ว่าสนับสนุนทั้งสองวงเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะที่เราได้เห็นมีเอาโลโก้เนี่ยขึ้นไปแปะเอาไว้ครับบนข้างลำโพงเนาะทุกคนอันเนี้ยเราก็จะได้เห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของสปอนเซอร์ที่แบบว่าเพิ่งมีการเคาะเกิดขึ้นเนี่ยครับทุกคนก็จะมีทางด้านการทำเพลงเนาะให้กับทางด้านสปอนเซอร์นั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยก็จะมีการโปรโมทในการแบบว่าร้องเพลงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับรวมถึง กังนำคลินิกด้วยในปีนี้นะครับที่เดินทางมากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะครับทุกคนใช่ไหมเกือบหนึ่งปีแล้วเนาะสำหรับกังนัมคลินิกนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นั่นก็คือกะทิอร่อยดีใช่ไหมครับทุกคนที่แฟนๆเนี่ยได้มีการแห่กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยนั่นก็คือหม่ำแซ่บนะทุกคนของพี่เพชรสหรัฐแล้วก็ของพี่หม่ำจกมกใช่ไหมครับที่ได้เข้ามาร่วมสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละหน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวยนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่ากระแสของอุ๋งอิ๋งตอนนี้คือดีมากแล้วก็ดังไกลไปทั่วโลกแล้วก็กระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับดังก้องไปทั่วโลกจริงๆนี่ ยินดีด้วยกับทางด้านบอสโจยมนินแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหัวใจหลักครับทุกคนของศิลปินหรือว่าการทำหมอลำเนี่ยอิมมองว่าหนึ่งสิ่งเลยที่เป็นกำลังใจเนาะให้กับหมอลำนั่นก็คือสปอนเซอร์นั่นเองที่สนับสนุนแล้วก็เดินเคียงข้างไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนนั่นก็คือการที่แบบว่าทำให้หมอลำเนี่ยครับทุกคนเขาเรียกว่าอะไรมีกำลังใจแล้วก็มีกำลังเงินเนาะในการสร้างสรรค์ผลงานมากยิ่งขึ้นครับสำหรับสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็จะได้ทางด้าน target ลูกค้าที่แบบว่าเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการแบบว่าโอ้โหพูดปากต่อปากแล้วก็ใครก็จะอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าอย่างเช่นกะทิอร่อยดีใช่ไหมครับแล้วก็อีกหลากหลาย product ที่เข้ามาสนับสนุนอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่แบบว่าเข้าไปจับ product หรือว่าเข้าไปมาสนับสนุนสาวน้อยใช่ไหมครับแฟนๆเนี่ยก็แห่เข้าไปร่วมยินดีแล้วก็อยากจะใช้ตามกันทั้งนั้นเลยอย่างเช่นกังนัมคลินิกเนี่ยบางท่านคือแบบโอ้โหเปลี่ยนคลินิกเลยคือบางคนแบบว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาเป็นพรีเซนเตอร์กังนัมคลินิกนะครับหลายคนต่อหลายคนครับทุกคนก็มาแบบว่าเปลี่ยนคลินิกมาเป็นมาใช้เป็นกังนัมคลินิกอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนาะทำให้แบบว่านึกถึงหรือว่าระลึกถึงนะครับทุกคนนะ นะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนไปให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังมีการซ้อมกันเกิดขึ้นครับที่โดมสาวน้อยนะครับและมีการแบบว่ากำลังแบบโอ้โหซุ่มกันอย่างหนักเลยบอสโจยมนินเนี่ยก็เผยว่าห้ามถ่ายทำคลิปวิดีโอโดยเด็ดขาดนะครับถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งห้ามเผยแพร่โดยเด็ดขาดเพราะว่าเป็นความลับของทางวงนะครับทุกคนในการทำฉากในการทำโชว์ต่างๆในฤดูกาลนี้ครับทุกคนบอสโจก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นเองครับทุกคนก็มีหลุดมาบ้างเนาะหลุดแบบแง้มๆออกมานิดนึงว่าเอ๊ะฉากเนี่ยน่าจะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ่าก็จะมีทางด้านทีมงานเนาะที่เขาทำเวทีอยู่ป่าอำนาจก็ได้มีการหลุดออกมาครับทุกคนนี่ก็คือหัวใจหลักที่สปอนเซอร์เนี่ยเลือกนะทุกคนนั่นก็คือการการให้แบบว่าให้ความสำคัญกับการทำเวทีฉากแสงสีเสียงอะไรต่างๆแล้วก็ดึงดูดคนเข้าไปดูได้เยอะๆนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหบอสโจยมนินก็บริหารหมอลำเนี่ยทั้งสองวงกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์เองนะครับแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะครับทุกคนก็ ตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะครับก็แห่กันแบบว่าเข้าไป support กันนะครับทางด้านบอสโจยมนินทร์กันเนาะไม่ว่าทั้งวงหนึ่งวงสองก็เป็นวงของอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจเนาะอย่างที่บอกว่าหน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวยนี่สปอนเซอร์เข้าแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ทางด้าน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มาสนับสนุนนะครับอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอสโจก็เพิ่งโพสต์นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยครับทุกคนก็ส่งกำลังใจครับไปให้บอสโจยมนินทร์ครับแล้วก็ต้องบอกว่าอุ้มอิมเชื่อว่านะครับสปอนเซอร์ก็คงจะหลั่งไหลมาเรื่อยๆเนาะทุกคนนะตอนนี้ก็คือแบบว่าโอ้โหมีหลากหลายแล้วนะหม่ำแซบนะครับปลาร้านะครับทุกคนของพี่เพชรสหรัฐเนาะแล้วก็มี เอ็ม ร้อย นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มีอะไรอีกกะทิอร่อยดีนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าสบู่อะไรต่างๆยังอยู่ไหมนะครับก็ต้องมารอติดตามกันแล้วก็มารอประกาศทีเดียวเลยเนาะวิมเชื่อว่าน่าจะมีช็อตที่บอสโจยมนินเนี่ยประกาศทีเดียวนะนะครับประกาศแบบว่า รวมสปอนเซอร์ที่สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคาดว่าบอสโจก็น่าจะจะออกมาแจ้งนั่นแหละนะครับทุกคนนะ ปังมากพ่อลูกคู่บุญนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็โอ้โหน้ำท่วมด้วยเนาะช่วงนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับดูแลนะครับในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยเนาะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ